สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินนี่พี่น้องซั้วหมากค้อพี่น้องซั้วหมากค้อแซ่บๆอีกคือเก่าครับผมใส่น้ำปลาแดกหอมๆนะครับใส่ข้าวคั่วพริกป่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นขอแม่ฝากมาให้คือเก่าพี่น้องเมนูกักโตพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้องจัดให้พี่น้องเบิ่งอย่างเดียวครับผม นี่ สดๆเลยครับพี่น้องจากต้นเลยพี่น้อง ยังบ่หลุดจากขวัญอยู่พี่น้องสดๆแม่ฝากมาให้ฝากมาให้ถึกจังหวะขนาดเลยแม่ก็ได้พี่น้องเอ้ย มามาแซ่บๆน้ำผมอีกคือเก่าครับผมลูกใหญ่ๆเบิ่งพี่น้องหน่วยใหญ่ๆเลยครับจากทงไฮทงหน้าบ้านเฮาอีกคือเก่าครับผม มาพี่น้องแซ่บๆน้ำผมเด้อจวดๆน้ำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ อยู่น้ำลายขนาดพี่น้องเอ้ยมาก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปครับพี่น้องครับมาพี่น้อง แซ่บๆน้ำผมครับ บ่ได้กินโดนเราผมพี่น้องผมก็ได้ โอ้ย ทำบ่ได้กักตัวนี่ก็บ่ได้กินหรอกพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ฝากมาให้ถึกจังหวะพอดีเลยพี่น้อง มามา โอ้ซิมน้ำปลาแดกมันเด้อพี่น้องเด้อส่งหอม ฮาดโถ่พี่น้องเอ้ย แกมผักกระแยงอีกคือเก่าพี่น้องแกมได้ครับกลับได้สุดยอดเลยพี่น้องที่เด็ดเลย คำแรกพี่น้องหาลูกเลยพี่น้องหาหน่วย แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย นัวพี่น้อง อืม อืม ปาดทั่วพี่น้องเลย แค่มากันแย่งหอมๆเลยครับ ลึดในมันเลยพี่น้องลึดในมันเลย อย่าไปอย่าไปเอาออกมาเลยพี่น้องเด้อ การกินมะข้อให้แซ่บเนี่ยต้องลึดในมันพี่น้องลึดเม็ดมันลงไปเลยครับกลืนกลืนพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อใครอยากกินน้ำผมมามาครับผ่านไปผ่านมามาแสบน้ำผมพี่น้อง พี่น้องเอ้ย หอมข้าวคั่วเด้พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง คักพี่น้อง สดๆเดี๋ยวพี่น้องผมแกะให้พี่น้องเบิ่งเด้อ พี่พี่น้อง ลูกใหญ่ๆเลยครับบีบใส่จังซี่เลยพี่น้อง นี่ เอ้ยคักปานหยังแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ บ่สมครับพี่น้องต้นนี่อยู่หน้าผม ให้พี่น้องได้กินเด้ครับบ่สมอีหลีพี่น้อง กะ บ่ถึงกับบาหวานจนเป็นหมากลำไยเด้อครับพี่น้องกะพอดีกินครับพี่น้อง อืม กินง่ายพี่น้องเพราะว่ามันบ่สมครับ อืม คักพี่น้อง อืม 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 เม็ดนะ เนื้อหลายๆเด้พี่น้องเม็ดมันเนี่ย สมัยยามน้อยนี่ พอกินหมดแล้วก็แกะออกข้างในพี่น้องมันสิเป็นเนื้อข้างในมันเนาะแกะออกมาใส่เห็ดมาเห็ดอันมาเห็ดตุ่มหูนะพี่น้องเคยเห็นบ่ ครับผมคักพี่น้องสมัยยามน้อยกินแล้วก็แกะเอาเม็ดมันมาเห็ดตุ่มหูนะพี่น้อง อืม ปาดโทษพี่น้องเอ้ย เด็ดๆเลยครับ อืม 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 พี่น้องเอ้ย ลึดๆลงไปเลยพี่น้อง ทีละสองลูกสองลูกลงไปเลยครับพี่น้องครับโอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดๆจวดๆน้ำกันครับ อืม ถ้าเป็นอยู่บ้านนี่โอ้ยถือถ้วยไปแดกไปกินข้าต้นเลยแหละครับพี่น้องครับ ขึ้นกินอยู่ต้นไม้พุ่นละ คือเห็นสมัยยามหน่อยเนาะพี่น้องเนาะยามอยู่ไฮอยู่หน้า แซ่บๆครับ อืม พาโทษพี่น้องเอ้ย คักแน่ที่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งครับลองเบิ่งบ่ผิดหวังพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับแซ่บแห้งพี่น้อง อืม อืมเม็ดพี่น้อง เนื้อหลายๆครับพี่น้องอืม เนื้อหลายอีหลีพี่น้อง บ่พอแกะลงไปอีกพี่น้องโอ้ย หลายแห้งพี่น้องเอ้ยแม่ฝากมาให้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้องแกะลงไปอีกบ่พอก็ได้ครับ เหี้ยพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยอยู่นี่เบิดครับความแซ่บความนัวพี่น้องเอ้ย คำพูดได้กลืนบ่ได้ก็อย่าอย่าอย่าไปฝืนกลืนเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปอย่าไปอย่าไปเฮ็ดตามผมเด้อครับอันนี้ผมกินกินกินตลอดครับผม อืม เคยกินแต่แบบนี้ครับกินแล้วกลืนเม็ดลงไปเลยครับบ่เคยคายออกมาจากเตือหรอกครับพี่น้อง คำพูดใดบ่เคยเฮ็ดก็ เห็นหนุ่มสกลกินแล้วว่าไปกลืนตามผมบ่บ่บ่แม่นเด้อครับผมก็บ่แนะนำคือกันเด้อครับ อืม เอาแบบที่เจ้าของถนัดล่ะครับพี่น้องครับแซ่บๆแต่ว่าผมถนัดแนวนี้ครับแต่ว่าก็แซ่บอีหลีเด้ครับพี่น้อง อืม คักแน่อีหลีพี่น้องเอ้ย อืม นัวพี่น้องบอกคำเดียวว่านัวครับ กินแล้วก็กินน้ำตามหลายๆเด้อพี่น้องมันเป็นสูตรครับ อืม พี่น้องเลย ลองคอลงไปนี่แบบไหลลึดๆลงไปเลยพี่น้อง พี่น้องเลย อืม อืม แซ่บพี่น้อง โอ้ บ่ผิดหวังพี่น้องเลย ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อยามนี้บ่อึดบ่อยากหรอกครับคอบานเฮาครับ หลายแห้งพี่น้อง อืม แต่ถ้าต้นมันเปรี้ยวหลายก็บ่เป็นตากินนะพี่น้องเด้อกินยากครับ กินแล้วมันเค็ดแขวพี่น้องอันนี้พอดีกินครับนี่บ่ส้มแล้วก็บ่หวานเกินไปพอดี อืม ปลาโทษพี่น้องเอ้ย อือ อืม บ้าพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องของแท้เลยครับไหลลงไปเลย โอ้ย เผ็ดพี่น้อง นัวพร้อมปลาแดกบุ้ยปลาแดกหนุ่มสกลคือเก่าครับ ปลาแดกแม่ฝากมาให้คือเก่าครับผมกินแล้วหนาใสและซิวครับพี่น้อง แซ่บๆนะผมอีกคือเก่าสำหรับเมนูมื้อนี้ครับ เป็นมะข้อ ซั้วหมากค้อใส่น้ำปลาแดกนัวๆนี่พี่น้องกินสดๆกับแซ่บเด้พี่น้องเด้เบิ่งพี่น้อง เนื้อหลายๆเลยครับ บ่แม่นผมบอกเอาเด้พี่น้องเด้แซ่บอีดีครับอ่ะ อ่ะ ผมแม่นว่าเว้าอ้างพี่น้องว่าหวานจังซั่นจังซี่บ่ครับแซ่บอีหลีครับพี่น้องแซ่บผมก็ว่าแซ่บแล้วครับพี่น้อง มา สุดท้ายครับผมมีหยังคือเก่าครับพี่น้องครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเบิ่งแล้วมากกันได้ครับกดติดตามนำเด้อเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการที่คลิปเนาะครับเนาะมื้อนี้สำหรับเมนู ซั้วหมากค้อครับผมพี่น้องครับแซ่บๆนะผมอีกคือเก่าครับผมครับเอ้า การกระทำใดว่าจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผมอ่าแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามผมเนาะครับเนาะเขามาคอมเมนต์เขามาเบิ่งคลิปครับพี่น้องครับอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเอาเป็นกำลังใจให้ผมนี่แหละครับผมพี่น้องครับเอาหนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับนะมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ